สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับรายการเกษตรแสนสุขนะครับมื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสนะครับ ก็อยู่เบิ่งสาวๆหนุ่มๆอยู่นี่นะครับ นี่แหละครับ ความสุขของผม เกษตรแสนสุขนะครับ คือสื่อรายการ ก็อยู่กับควายครับ บางที่อยู่กับควายมันก็สบายใจกว่าอยู่กับคนนะเดี๋ยวพาไปชมตูดสาวๆครับ ตูดสาวๆตูดหนุ่มๆ นี่ ตอนเช้าๆนะครับก็เอามานี่ครับตากแดด รับวิตามินดีซะก่อน ตากแดดอ่อนๆนะครับ ต้องดูแลจังน้อยนะครับดูแลแล้วก็ใส่ใจจังน้อย เฮ็ดแบบนี้แหละครับทุกเช้า นี่ครับ สาวคนสวยครับ สาวสบายทองนะครับตอนนี้แต่ว่าเพิ่นก็ได้ลูกน้อยแล้วครับนี่ อันนี้เป็นพอเป็นปังแปดริ้วนะครับ สำหรับแม่ก็เป็นแม่สร้างนะครับ สบายทองนี่สูง154นะครับ เขาใหญ่ โครงสร้างหนา เพิ่งให้ลูกนะครับนี่อันนี้เป็นลูกของเพชรพารวยนะครับผม สำหรับปูเนี่ยเป็นลุงเพชรนะครับ อันนี้ นุ่มน้อยนะครับวัย23 เดือน ตัวบ่น้อยเด้ครับลีโอนะครับผมลีโอนี่เป็นลูกของท่องใบนะครับ แม่ของลีโอเนี่ยเป็นปลายฝนนะครับเป็นลูกของแก้วฟ้านะครับ แม่ของลีโอเนี่ยสูง158บวกนะครับส่วนลีโอเนี่ยตอนนี้เนี่ย23 เดือนเนี่ยสูง154นะครับ โครงสร้างใหญ่นะครับ ขาโอ้ ขาใหญ่ครับ หนานะครับ ตูด ตัวหนาครับตูดม่นครับ อันนี้ไปประกวดแล้วด้วยครับเนี่ยได้แชมป์มา2สนามแล้วครับ สำหรับลีโอครับ เพิ่ง23เดือนนะครับ ยังบ่ทันได้เต็ม2ปี แต่ตัวใหญ่ หนาล่อได้ครับลีโอ หนาล่อหนาโหนกนู่นดีนะครับ เขาใหญ่ ลีโอนี่ตัวถ้าตัวเต็มไว้เนี่ยผมว่า บ่ต่ำกว่า170นะครับ ผมคิดว่าได้นี่ เพราะว่านี่เพิ่งปีเพิ่งขวบก็กล้วยเอง โตเร็วนะครับลีโอ ตัวนี้แม่มิ่งครับ แม่มิ่งนี่เป็นแม่ของขนุนนะครับ เป็นแกนแชมป์นะครับ น้องขนุนเนี่ยอยู่ต้นตะกามฟาร์มนะครับ ก็ได้แชมป์มาหลายนะครับ ใจลูกดีนะครับสำหรับแม่มิ่ง แม่มิ่งนี่เป็นลูกของเพชรอุดรนะครับ ให้ลูกดีขนาด นะครับของแต่ละคนมันก็บ่คือกันนะครับเนาะ ถ้า เฮาอยู่จุดใดถ้าเฮาสามารถค้นหาความสุขได้มันก็สุขใจแหละครับชีวิตคนมันสั้นครับ พยายามค้นหาความสุขแล้วก็ให้ความสำคัญกับคนใกล้ตัวนะครับแล้วก็สิ่งที่เฮาอยู่นะครับ ถ้าเฮาบ่พอใจจุดที่เฮาอยู่ เฮาอยากไปอยู่หม้องอื่นแม่นเฮาสามารถดีดนิ้วแล้วหายตัวไปได้คันเฮาบ่พอใจ บ่ยอมรับในสิ่งที่เฮาเป็นมันก็บ่มีความสุขคือเก่าเฮาก็ฝันหาอีกที่ใหม่คือเก่านะครับเนาะสำหรับมื้อนี้มันก็หมดเวลาแล้วครับเดี๋ยวผมสิ อัปเดตเรื่อยๆนะครับมื้อนี้ผมมาพามาเบิ่งคอกควายนะครับแล้ว เที่ยวหน้าผมอาจจะพาไปเบิ่งสวนผักที่ผมเฮ็ดไว้นะครับ ก็เป็นความสุขของผมอีกแบบหนึ่งคือกันนะครับ ก็คือเฮ็ดเกษตรกับเกษตรแสนสุขคือชื่อรายการนี่แหละครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ